สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้นะครับชัยณรงค์ก็มาอัปเดตนะครับอัปเดตผักที่ ปลูกเป็นตัวอย่างไปวันก่อนนะครับที่ชัยณรงค์ให้เม็ดผักบุ้งไปแล้วก็ให้เม็ดผัก กวางตุ้งไปนะครับ แล้วก็ชัยณรงค์ก็ปลูกก่อนหน้านั้นนะครับของก่อนหน้าทุกคนเนี่ยประมาณ1สัปดาห์นะครับ อันนี้ชัยณรงค์ปลูกลงบน กระบะทรายนะครับกระบะทรายก็คือทำแปลง ขึ้นมาแล้วก็เอาทรายเข้าใส่ข้างในแล้วก็ผสมแกลบนิดหน่อยนะครับแล้วก็เอาสแลนเข้าคลุมแล้วก็เจาะเป็นรูนะครับแล้วก็เอาเมล็ดผักบุ้งจิ้มจิ้มจิ้มลงไปในทรายนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเห็นว่าเป็นระบบน้ำหยดนะครับเป็นเทปน้ำหยดนะครับหรือใครจะใช้บัวรดก็ได้นะครับเพราะว่าเราได้กันเมล็ดมันกระเด็นเรียบร้อยแล้วก็คือเอาใส่ในทรายนะครับ วันนี้ก็คืบหน้านะครับประมาณ2สัปดาห์นะครับ2สัปดาห์ผักบุ้งเราจะได้ประมาณนี้เห็นไหมครับว่าผักบุ้งเราเนี่ยเกือบจะได้กินละนะครับถ้าใครรีบกินก็สามารถกินได้นะครับนะก็ต้นก็อ้วนๆขึ้นมาละนะครับต้นอ้วนๆขึ้นมาละนะครับพอดีแปลงนี้เนี่ยชัยณรงค์ มีการรับแสงที่ไม่เท่ากันนะครับก็คือ ทางหัวแปลงเนี่ยอาจจะได้แสงเยอะหน่อยนะครับทางท้ายแปลงเนี่ยนะครับจะได้แสงน้อยหน่อยก็คือจะ ให้ดูว่าการเจริญเติบโตเนี่ยนะครับไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าแสงมีผลนะครับต่อการเจริญเติบโตของต้นพืชนะครับตอนนี้มันโตประมาณนี้แล้วเห็นไหมครับเนี่ยผักบุ้งจีนนะครับปลูกแล้วได้กินเร็วมากนะครับเนี่ยเห็นไหมเมล็ดผักบุ้งเขายังสลัด ยังไม่พ้นต้นเลยนะครับ เนี่ยรากเขาจะออกมาประมาณนี้นะครับนี่ข้างล่างเป็นทรายเห็นไหมครับล่างก็เป็นทรายนะครับชัยณรงค์ก็ทำให้ดูทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยผักบุ้ง1กรัมเห็นไหมครับก็1กรัมเดี๋ยวเราดูตอนที่มันโตๆนะครับ1กรัมนะกินได้1มื้อเลยนะครับ1มื้อเลยผัดผักบุ้ง1มื้อเลยนะครับทำแบบนี้นะครับ ก็คือทำแปลงขึ้นมาแล้วก็เอาทรายกับแกลบผสมกันนะครับแล้วก็ เอาเม็ดผักบุ้งเข้าโรยนะครับก่อนที่จะโรยเม็ดผักบุ้งก็ใส่ปุ๋ย CF2 ก่อนสักประมาณ1ช้อนกาแฟนะครับ1ช้อนกาแฟนะครับใส่เข้าไปในหลุมที่เราเจาะไว้นะครับ อันนี้เนี่ยหลุมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับหลุมเนี้ยนะครับ เอาละมาดูไกลๆนะครับใช่เราจะเห็นว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีร่มเงาบังอยู่เห็นไหมฮะต้นมันก็จะ เล็กนะครับต้นมันก็จะเล็กเห็นไหมครับว่าแสงมีผลเห็นไหมครับ นะครับอันนี้ทดลองให้เห็นชัดๆเลยเพราะว่ามันจะถูกเถาองุ่นบังอยู่ก็คือตรงข้ามกันเนี่ยชัยณรงค์ปลูกต้นองุ่นนะครับเพราะนั้นต้นที่ได้รับแสงจะโตเร็วกว่าอ้วนกว่าเห็นไหมครับ นี่แหละบางคนปลูกชัยณรงค์ครับอาจารย์ชัยณรงค์ครับนะครับอาจารย์ครับปลูกไปแล้วทำไมต้นมันเตี้ยต้นมันผอมต้นมันยืดเพราะว่า เอาไปไว้ชิดกำแพงบ้านนะครับเอาไปชิดรั้วบ้านนะครับหรือไปไว้ใต้ร่มไม้อย่างเงี้ยนะฮะถ้าใต้ร่มไม้มันจะเป็นแบบนี้นะครับต้นจะผอมๆนะครับเห็นไหมมีคำตอบแล้วนะครับว่าทำไม ผักที่เราปลูกทำไมต้นมันผอมนะครับผมหลายคนส่งการบ้านมาว่าปลูกผักแล้วนะครับแต่ งอกแล้วแล้วก็ต้นมันยืดๆอะครับต้นมันยืดๆต้นมันเล็กๆนะฮะข้างบนเป็นเห็นไหมฮะจะโดนต้นองุ่นบังแสงอยู่เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับก็เห็นชัดเจนเลยตรงนี้จะได้รับแสงแดดนะครับพอดีผมถ่ายตอนช่วงที่เป็นช่วงประมาณสัก 10 โมงพอดีนะครับก็แสงเขาจะได้ครึ่งเดียวนะครับเห็นไหมครับ ก็แสงมีผลนะครับ เอาละตอนนี้มาดูผักชีนะครับผักชีก็งอกงามดีนะครับ2อาทิตย์นะ2สัปดาห์นะครับ <coughs> ผักชี2สัปดาห์นั้นงอกงามแบบนี้นะครับผักชีเนี่ยผมจะไม่ได้คลุมสแลนนะครับไม่ได้คลุมสแลนนะครับเพราะว่าขี้เกียจเจาะนะครับก็เอามือเข้ากรีดลงบนทรายเลย นะครับแล้วก็เอา CF2 เข้าโรยปุ๋ย CF2 นะครับโรยไปพร้อมกับเมล็ดผักชีเลยโรยเสร็จก็เกลี่ยเกลี่ยเอามือเข้ากลบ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 นะครับเมล็ดผักชีไปนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะผักชีก็ เดี๋ยวรู้สึกว่าตอนนี้จะแน่นแน่นไปนิดนึงนะฮะ ก็เมล็ดผักชีนี่ก็งอกดีนะครับไปหาซื้อเลยนะเมล็ดผักชีนะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้ซูมไม่เห็นชัดๆนะครับปลูกบนทรายนะครับดูนะทรายเห็นไหมครับ ทรายกับแกลบเห็นไหมฮะทรายแกลบดิบเลยบางคนเนี่ยมาถาม ชัยณรงค์เพื่อที่จะให้คำตอบเขาว่าแกลบเนี่ยควรจะหมักไหมนะครับ แล้วก็เขาก็ล็อกคำตอบมาด้วยว่าทุกเว็บทุกเว็บไซต์ทุกที่ที่เขาไปค้นหามา มีการหมักหมดของชัยณรงค์คนเดียวไม่หมักมันจะดีเหรอนะครับก็คือล็อกคำตอบไปเรียบร้อยแล้วก็แล้วแต่ก็ทำตามเว็บนั้นไปนะครับของชัยณรงค์ไม่ได้เรื่องมากขนาดนั้นก็คือใช้แกลบดิบเลยนะครับหรือจะใช้ทรายอย่างเดียวก็ได้ตัวนี้ใช้ระบบน้ำสปริงเกิลนะครับจะเห็นหัวสปริงเกิลนะครับเมื่อกี้ชัยณรงค์ถ่ายภาพหัวสปริงเกิลให้ดูนะครับตัวนี้จะรดน้ำเป็นฝอยลงมานะครับ แต่การรดน้ำเป็นฝอยเนี่ยข้อเสียก็คือทำให้เมล็ดเนี่ย ที่กำลังจะงอกเนี่ยมันมีการกระเด็นนะครับมันมีการ กระเด็นก็คือทำให้จุดนั้นไม่งอกนะครับจุดที่เมล็ดกระเด็นไม่งอกนะครับอันนี้เป็นพวกผักกวางตุ้งเห็นไหมครับ กวางตุ้งนี่ปลูกทีหลังหน่อยนึงนะครับสักประมาณ สัก 3-4 วันนะครับก็งอกออกมาละนะครับอันนี้คือเมล็ดกวางตุ้งนะครับ งอกพร้อมเมล็ดหญ้าเห็นไหม <laughs> ยังมีหญ้าด้วย <coughs> นะครับก็เนี่ยเป็นหลุมทรายนะครับก็คือข้างในเป็นทรายหมดเลยนะครับก็ผสมแกลบนิดหน่อยเพื่อให้ความโปร่งนะครับเพื่อมันเป็นความโปร่งเท่านั้นเองนะครับ เพื่อให้น้ำมันซึมระบายออกไปรวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่อมน้ำมากนะครับ แล้วก็ทรายเนี่ยเขาชุ่มน้ำอยู่แล้วนะครับถ้ารดทั่วปุ๊บก็ นั่นอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นสลัดนะครับก็จะโตละนะครับเริ่มโตละนะครับหลังจาก2สัปดาห์ไปเนี่ยถ้าใครปลูกแล้วติดแล้วไม่ต้องห่วงแล้วครับสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4เตรียมเก็บเลยนะครับสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4นะครับนี่ผ่าน2สัปดาห์มาก็จะได้ต้นประมาณนี้ นะครับ แต่ต้องได้แสงนะครับต้องได้แสงนะ แสงอย่าจัดมากนะครับก็คือไม่ใช่ว่าแดดแล้วก็ ไม่ได้รดน้ำแต่ถ้าแดดจัดแล้วรดน้ำไม่เป็นไรนะครับแต่จัดรดน้ำยิ่งอ้วนแบบนี้เลยนะครับนี่ของชัยณรงค์เนี่ยแดดจัดตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีการพรางแสงแต่อย่างใดนะครับไม่มีสแลนพรางแสงนะครับสแลนก็คือเป็นสแลนสีขาวเอามาคลุมเพื่อ เวลาเราปลูกไม่ให้มีหญ้ามันขึ้นนะครับแล้วรู้แถวปลูกสวยงามนะครับแล้วก็เวลารดน้ำด้วยบัวหรือใครเอาสายยางมารดน้ำเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด็นนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทุกที่นะครับงอกหมดนะครับอันนี้ปวยเล้งนะครับปวยเล้งที่บอกว่างอกยากๆนะครับเจอทรายเข้าไปงอกง่ายเลยนะครับงอกง่ายสบายมากนะครับ นี่คือเคล็ดลับแล้วก็เป็นวิธีการนะครับการเพาะเมล็ดในตัวโดยที่แบบเราไม่ต้องไปเพาะจากถาดเพาะไง นะครับถ้ามันงอกเยอะเกินเราก็ถอนออกมาย้ายบางหลุมมันก็ไม่งอกนะครับก็ย้ายหลุมนะครับอันนี้ก็คือโรงเรือนที่ชัยณรงค์ทดลองยืมมา1โรงก่อนเพื่อทดลองนะครับอันนี้ก็เป็นมะละกอที่เพาะไว้โตแล้วทำยังไงดี <laughs> นะครับ ทำยังไงดีอาจจะต้องขายต้นมะละกอยักษ์แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะอัดภาพของต้นมะละกอแล้วก็ลูกมะละกอที่ บำรุงด้วย CF2 แล้วมันโตขนาดนี้นะครับมันเร็วมาก จะเอาไปปลูกไม่ทันนะครับเพราะว่าไซต์งานของชัยณรงค์เนี่ยยังเตรียมไม่ทันเลยนะครับจะย้ายไปอาทิตย์หน้าอยู่นะครับเรามี CF2 ชนิดแบ่งทดลอง5กิโลกรัมเนี่ย800 บาทนะครับใช้ได้เยอะมากนะครับใช้ได้เยอะมากนะครับแล้วถ้าต้นมันโตไปอีกหน่อยเราก็ใช้ CF3 นะครับสบายมาก CF3 นี่ถูกหน่อยนึงนะครับก็600 บาทนะครับ ก็มีให้เลือกที่ชัยณรงค์ shop.com หรือใช้ชุด gift set นะครับใครที่อยากได้ไปลองก็ชุด gift set 300 บาทนะครับพิมพ์คำว่า อยาก ได้ปุ๋ยนะครับหรือเข้า add ไลน์หรือที่ชัยณรงค์ shop.com ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ